ก็เรียนช่างไฟฟ้าครับจบแค่ปวชก็พอเลยครับมีงานกุ๊กที่เป็นรายวันเป็นผู้ช่วยของผู้ช่วยอีกทีนึงครับใช้ลักจำเอาอย่างเดียวเลยหมดชั่วโมงทำงานเราแล้วเราก็ขออยู่ทำฟรีๆเพื่อที่เราจะได้เรียนรู้เพิ่มย้ายโรงแรมถึงได้เป็นกุ๊กเป็นกุ๊กโรงแรมประมาณ20 ปีได้ครับ เราก็ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าสวิตมันอยู่ตรงไหนของโลกเพราะผมไม่กลัวนะครับพร้อมไหมไม่พร้อมหรอกครับภาษามันไม่ได้อยู่แล้วล่ะครับไปเรียนรู้ใหม่หมดเลยเงินเดือนเดือนหนึ่งแสนกว่าบาทครับกินฟรีอยู่ฟรีตลอดพอเข้าปีที่4คิดแล้วครับทำอาหารแล้วก็ขึ้นไปห้องแล้วก็รับเงินชีวิตมันอยู่อย่างเงี้ยครับแล้วเราก็แก่ไปเรื่อยๆถามว่าแล้วจะทำไปเพื่ออะไรโดดเดี่ยว คิดถึงแม่คิดถึงพ่อคิดถึงพี่น้องเงินไม่ใช่คำตอบอยากมาอยู่บ้านอยากมาทำอะไรที่เราไม่ต้องรีบเราไม่ต้องไปแข่งกับเวลาแข่งกับคนหรือแข่งกับเงินผมว่าถ้ากลับมาอยู่นิ่งๆแล้วเราใช้เงินให้มันน้อยลงผมว่ามันน่าจะเป็นคำตอบหนึ่งก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยกลับดีกว่า คือผมก็หันมาหาอาชีพอิสระถามตัวเองว่าเราชอบอะไรเราชอบงานไม้เราชอบงานเฟอร์นิเจอร์เราเห็นร้านแบบนี้ต้องเข้าไปทุกครั้งเลยทั้งๆที่เราไม่มีตังค์ที่จะซื้อก็มันมีความสุขครับมันสวยอ่ะคุยกับช่างเขาทำอะไรเราก็แอบจำเขาการเรียนรู้อะครับมันมีทุกที่ไม่ว่าจะเป็นข้างถนนหรือจะเป็นในอาชีพของเราเองศึกษาเพิ่มเติมจากคนรอบๆข้างเราไม่อายที่จะเรียนรู้ลองผิดลองถูกนั่นแหละครับเราได้ตลอดเวลาครับเราทำเฟอร์นิเจอร์เนี่ยครับเรายิ่งทำหลายชิ้นเราก็ความรู้เยอะขึ้นทำเร็วขึ้นทำดีขึ้นเหมือนจากที่เราไม่เคยรู้เลยว่าตู้ใบนี้เขาทำกันยังไงพอเราได้พังๆมาเราก็เริ่มรื้อแล้วก็เริ่มประกอบเข้าไปใหม่นั่นแหละครับคือครูชั้นยอดเลยครับหรือจากหนังสือที่เราสนใจขอให้เราอย่าหยุดที่จะเรียนรู้มัน เพื่อนบอกหันหน้าร้านเข้าป่าแล้วพี่จะขายใครได้เนี่ยกลัวเลยครับ ขยันครับขยันสุดขั้วเลยครับแต่ไม่ได้เน้นว่าเราจะต้องได้เงินทุกชิ้นนะครับกับลูกค้าที่แวะเข้ามาหาเราพ่อค้าด้วยกันเอื้อเฟื้อกันได้เราก็เอื้อเฟื้อกันแล้วก็ทำลูกค้าให้เป็นเพื่อนเราให้ได้เขามาทุกครั้งไม่จำเป็นต้องขายของเขาก็ได้ให้เขาแวะมาเสพแบบที่เราเคยไปเสพของคนอื่นเขาบางกลุ่มก็โทรมาบอกว่าผมขอรับไว้ได้ไหมครับชุดนี้ทั้งที่ไม่ถามราคาเลยบางคนเราตั้งราคาไว้เท่านี้ครับเขาบอกว่าคุณน่าจะขายได้เท่านี้เขาก็จะให้เงินเราเพิ่มเท่านี้เราก็บอกว่าไม่ได้แค่นี้เราก็มีกำไรแล้ว เพราะผมทำผมอยู่คนเดียวเราไม่มีลูกน้องที่จะต้องวันนี้เราต้องหาค่าลูกน้องก่อนหาอะไรก่อนกลายเป็นธุรกิจไปค่าแรงตัวผมผมไม่เคยคิดก็นอนตื่นมามันก็หายเหนื่อยแล้วครับไปส่งของลูกค้าเราก็ยังไม่คิดค่าส่งเพราะเราจะต้องไปทางนั้นอยู่แล้วคือถ้าเราทำของขึ้นมาแล้วแล้วเราขายไม่ได้อะมันไม่มีประโยชน์นะครับจะกำไรมากกำไรน้อยก็ถัวเฉลี่ยไปผมว่ามันอยู่ได้ครับรายได้ ผมแค่ต้องการให้มีค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนพอแล้วครับ บางคนนะครับเขาวางแผนชีวิตไว้ประมาณ 7-8 โค้งตามทางชีวิตว่าเขาจะต้องไปยังไงเขาแค่โค้งที่ 2 บางคนก็ตายแล้ว ผมก็เลยมาคิดว่าไม่จำเป็นต้องวางขนาดนั้นมั้งมันไม่ซับซ้อนเลยครับ ที่ซับซ้อนเพราะว่าเราทำให้มันซับซ้อนกันไปเองครับ เราไม่จำเป็นต้องมีให้เหมือนใครก็ได้ เราก็คิดถึงในหลวงร.9ท่านบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงจะต้องทำบัญชีรายรับและรายจ่าย ถ้าเราเพิ่มรายรับไม่ได้ เราไปลดรายจ่ายไหมว่าแต่ละเดือนเราต้องจ่ายอะไรบ้าง ถ้ามันเยอะไปเราก็มาดูว่าไอ้ตรงไหนมันรั่วเราก็ไปลดตรงนั้นซะให้มัน balance กับที่เราจะต้องได้รับ อะไรที่มันไม่จำเป็นต้องจ่ายเลยไม่ต้องมีไม่ต้องซื้อก็ได้ถ้ามันไม่จำเป็น มีแล้วครับ มีมากด้วยครับ มันอยู่ในบ้านเราเอง เราไม่ต้องเดินทางไปไหน หาได้น้อย ก็กินกับข้าวให้มันน้อยหน่อย ก็ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำและให้มันมีค่าตอบแทนมาบ้าง ซึ่งก็ไม่ต้องเยอะหรอกครับ เพราะว่าเราอยากได้เยอะ เราต้องเหนื่อยเยอะ ให้มันพอประมาณ ถ้ามันเยอะมากปุ๊บ คนที่เสียโอกาสก็คือลูกครับ เราจะไม่มีเวลาให้เขา ไอ้ความอบอุ่นเงินซื้อไม่ได้ครับ เศรษฐกิจพอเพียงผมว่าใช่เลยครับ เห็นเต็มๆเลยครับ ทุกวันนี้เราก็ไม่ได้อยากจะได้อะไรเยอะอยู่แล้วครับ อยากจะใช้ชีวิตไปอย่างนี้ครับ มันไม่ซับซ้อนครับ ผมถามตัวเองว่ามีความสุขไหม ผมว่าวันนี้มีความสุขมากที่สุดที่เคยผ่านมา แม้เงินรายรับเราจะไม่ได้เยอะเหมือนกับที่เราเคยไปทำงานที่ต่างประเทศ ได้เดือนหนึ่งเป็นหลักแสน วันนี้แค่มีค่าใช้จ่ายก็มีความสุขแล้วครับ เราได้อยู่บ้าน เราได้ใช้ชีวิตอย่างที่เราเป็น อย่างที่เราเกิดมาอยู่ในที่ของเราทั้งมีความสุขและก็ปลอดภัยครับ ชีวิตไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ ผมเชื่อมั่นเศรษฐกิจพอเพียงครับ